Guys, and I'm so lucky to have you guys. Thank you so much for support. ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่แบบว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ลูกแก้วมีลูกโลก ขอบคุณที่ได้เจอกัน แต่ดูทรงว่าเสียงจะไม่ไหวแล้วนะสิ เสียงมันอื้อมากเลยใช่ไหม <laughs> ทุกคน โอ้เท่อะเท่อะ Thank you. <laughs> Don't cry. ก็ เราก็อยากเป็นรอยยิ้มให้ใครหลาย ๆ คน เราก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุข
คนมายิ้มให้เราด้วย
ขอบคุณครับ ดีใจที่ได้เจอ Thank you. กอดกอดบลูทูธ air hug air hug กอดกอดกีตาร์ยี่ห้อเทเลอร์ครับ อืมอืมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครับ <laughs> ลูกโลก ลูกโลก โอเค Let's find the last song today. Let's find the last song so we can, you know, sleep tight, be warm, be happy.
เพิ่งสองทุ่มสิบเอง ไปแล้ว
<laughs> ปวดแบบไม่สบายไง ต้องนอนเร็วหรือเปล่า ต้องนอนเร็วหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูสิ Angel มีคนบอก Angel Baby.